มาอย่างไว
สวยสวยสวย
ตายครับ
ตัวที่ยิงน่าจะโมโนโครมด้วยมั้งนะใช่ปะวะ
ใช่เหรอพี่ใช่ไหม
เพราะว่าลักษณะการย่องแม่งเหมือนเป๊ะเลยอะ
มันอาจจะเปลี่ยนชื่อใหม่ก็ได้ครับว่า
เอายังพี่เบียร์นานแล้ว
จุดแล้วจุดแล้วจุดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวครับต้นไม้บังเพราะว่ามันไม้ตาเป็นก้าน
เอ้าทำไมมันพังแค่นิดเดียวเองอะ
บับวายพี่แบบนั้นนั่นแหละไม่ใช่ ซี โฟร์ พี่
เอ้าฟังแค่อันเดียวเองอะ
เอามามามาเอาเอามาให้ผมมา
อยู่ในรถอะ โอ้ยโทษทีพี่กรณ์
อุ๊ย
โอ้ขอบคุณครับ
ยิงกันเอง
วิ่งใหม่ <laughs> วิ่งใหม่
บนกลางที่ครับ
พี่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไม่เห็นชื่อเหรอ
เปลี่ยนแม็กนะครับ
ตรงนั้นเราเวฟ
บนชามพี่อยู่บนชาม
บนชามบนชามมีตัว เอาหน่อยเอาหน่อย
ชามบนสุดนะ
เอาหน่อยเอาหน่อย
ผมโคบอยู่ผมโคบอยู่
เข้าไม่ได้ ยิงหน่อยยิงหน่อยพี่เข้าไม่ได้
ตายดูแล้ว
ตายครับ บนชามตาย
มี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 ตัว
อุ๊ยผมอยากตัดต้นไม้ข้างหน้านี่ออกจังเลย <laughs> ตายครับ บนชาม
ยิงพี่อีกนะ
โอ้ข้างบนเนี่ย
ตอนนี้ทำอะไรทำครับเพราะว่าบนชามตายแล้วบนชามตายแล้ว
บอสเข้าไปบอสอ๋อบอสโคบอยู่ใช่ไหม
ไม่พี่ผมจะตายแล้ว
เอ๊ะ
พี่เบียร์เข้าไม่ได้นะพี่
อะไรนะไม่ได้ยินเสียงปืนดังเมื่อกี้
เข้าไม่ได้นะ
เข้าไม่ได้เหรอ
เข้าได้นะ
โอเค
ไม่แตกซ่อมกำแพงสู้
มันครับสิบสิบเจ็ดนัดพี่สิบเจ็ดนัดพี่สิบเจ็ดนัด อาร์ พี จี สิบเจ็ดนัดไม่พังพี่
ยิงรู้มันนะ อาร์ พี จี นะ
ใช่สิบเจ็ดนัดพี่สิบเจ็ดนัด damage ไม่ได้แรงขนาดนั้น
เปลี่ยนใหม่แล้วเหรอ
เปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่
ตาย ขอตายระเบิดเลยแล้วกัน
คุณชาบนสุดตอนนี้เงียบยังไม่เห็นใครขึ้น
ได้ยินเสียงวิ่งอะใครอะเปลี่ยนแม็กด้วย
เราเราเราพี่ พี่เบียร์เข้าไปพี่ เบียร์เข้าไปพี่ ป้อมปืนเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ ได้ยินเสียงป้อมปืนเลยนะ
ตาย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 มันตายมันตาย
ไม่ไม่ใช่มัน
โอเคครับ
ป้อมปืนมันไม่เปิด
มันไม่ได้เปิดมีตัวนอนอยู่ขวามือเข้าไปบ้านไป ระวัง
ผมเปลี่ยนผมขยับเข้ามาใกล้อีกแล้วนะ
เวทเห็นป้อมปืนไหม ยิงทิ้งเลย ห้านัดอะ
เพราะมันออกแบบบ้านเหมือนรักสงบเลยอะ
เอาสักรูปหนึ่งต้า รูปนั่นแหละเอาหน่อยเจาะรูปนั้น สวย สวยสวยเข้าได้ไหม
ตายครับเมาฟรี เอ ที พี เมาฟรี
เข้าได้เข้าได้ เข้ามาเข้ามาเข้ามาโคไปเข้ามาโคไป
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ตอนนี้ผมเข้ามาครบแล้วผมเข้ามาแล้ว
อยู่บนรูปเยอะเลย
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
รูปไหน
รูปรูปบน
โอ้ปืนไม่มีเว้ย
เปิดประตูอยู่เนี่ย
อยู่บนรูปแต่ว่าไม่ได้เปิดขึ้นไปด้านบนพี่มันเปิดลงมาเลยสิ
ตาย
โอเคครับ
ตายสอง
อย่าไปนะจะจุด ที เอ็น ที นะ
อยู่เลยอยู่เลย
ออกห่างจากตรงนี้นะครับ
เปิดประตูอีกแล้วเปิดประตูอีกแล้ว
ลงมันลงพี่มันลง มีตัวเปิดประตูลงไประวังฮะ
ข้างชามไหนอะ
อ่าตรงกลางครับตรงกลางตรงกลาง หน้าพี่เบียร์
เตียงแตกหนึ่ง
เนี่ย สวยครับพี่
ยอด
ผมผมดูให้อยู่
สุดยอดสุดยอดเราสุดยอดอยู่แล้ว
ใครยิงเข้ามาพี่เนี่ย
มีคนมีคนชั้นสอง เปิดแล้วเปิดเปิดเปิด
แค่นั้นปะ
เบียร์ เบียร์ ตรงรูปพี่เออนี่ตรงพี่อยู่เนี่ย อ๋อคนละที่
นั่นแหละพี่อ่าอีกชั้นหนึ่งพี่ลงต่ำอีกครับมีคนอยู่ช่องต่ำอีก
เลยจุดเลยเบียร์จุดเลย
แค่นั้นปะ
ใช่ใช่ใช่
เอาไปจียิงมาเลยครับ ยิงเข้ามาเลยเอาไปจียิงเตียงมาแตก ยัดเลย
เตียงพังเตียงพังไม่พังว่ะ
เบียร์เบียร์
ผมเปลี่ยนแม็กผมเปลี่ยนแม็กผมเปลี่ยนแม็ก
เบียร์นี่เบียร์ตรงพี่ยืนเนี่ย เนี่ย เลยเนี่ย ระเบิดออกเลยเนี่ย ตรงพี่อยู่เนี่ย
สักครู่สักครู่สักครู่
เตียงพังครับเตียงพัง ผมยิงเตียงพังให้แล้ว
เฮ้ยโดดลงมาโดดลงมาโดดลงมาเออ
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวยสวย
เมาฟรีตาย
มาโอเคฮะโอเคฮะ ผมคุมได้ราคาเนี้ย
น่าจะถึงคง
บ้านแอร์สร้างก็ประมาณนี้อะ
จุดแล้วนะ
จุดเลยจุดเลยเจเล่ลบลบลบ
มาพี่หายหมดอะถ้าเปิด
ตก
<laughs> มาหมอบขาโผล่
ตก
เหี้ยเป็ดเลย
มีปืนปะไม่มีปืนหรอ
ปืนเหนือมากกว่าพี่ก็ได้นะปืนอ่ะ
อีกข้างกันเลย โดดมีตัวโดดมีตัวโดดมีตัวโดดลงไปครับมีตัวโดดลงไป
ตาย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 
โดดลงไปอีกโดดลงไปอีกหนึ่งตัว
สวย
ไหน ไม่เห็นนะ
ผมเปลี่ยนกระสุนนะกระสุนผมหมดเอามาสามแม็กหมดละ
หมดดิ
กำลังเติมกระสุนแป๊บนึงฮะ
จุดแล้วนะ
จุดเลย
เราอยู่ตรงตาปะ
ใช่ใช่ ตรงที่บูปินผมอะมีของทำเตียงอยู่
เจอธงไหมเบียร์ เจอธงเจอธง
เค็มเค็มเค็ม
เจอธงเลย
ไม่เห็นนะตอนนี้ผมยังไม่เห็นใครนะบนด้านบน
เข้ามาเลยเบียร์ ธงด้านขวา
จุดแล้ว นี่จะยึดทันหรือเปล่าไม่ทันแล้ววันนี้
เราเราเน้นขโมยของเลยพี่
ทำลาย
งั้นก็จุดเรื่อยๆเลย
บนบนชามตายบนชามตาย
จุดจุดจุด
สวยสวย
ผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บ
จุดตรงนี้ เบียร์
ขอฉีดฟินิกซ์เคลียร์ก่อนแป๊บนึง
เบียร์เบียร์เบียร์ เบียร์ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
จีฟินิเคีย
ตาย
สวยครับสวยสวย
ร้อยดวง
เลย
ตายหนึ่งเมาฟรีครับเมาฟรีตาย
สวย
กูดบอยตายบนสุด
แล้วพี่ก๊อตนี่
สวยครับสวย เห็นหมดเห็นหมด
หัวทิ่มเลยเฮีย หัวทิ่มลงมาเลย
มีอีกไหมเบียร์
นี่
รูปซ้ายมือเนี่ยเนี่ยตรง สวย เตียงเออ ตรงเตียงมันเหรอ
เหมือนเตียงน่าจะพังไปหนึ่งคนนะ
จุดแล้วนะ
เลยเลย
ไม่มีนะ
เบียร์เบียร์ฝั่งนี้เบียร์ นี่นี่
มีคนโดดร่มเอ้ยตายบนอากาศ
เจนโหดจัด
ไม่เชื่อ ตัดเลย
โอ้ยระเบิดระเบิดหม้อมันเนี่ย ไอ้บอมมันเนี่ยใช่ไหม จุดได้ไหมเนี่ยเอาปืนยิงได้ไหม
โดดร่มใหม่โดดร่มใหม่สองคนตายหมดตายหมด
สวยสวย
โอ้ไม่ได้ไม่ได้อ่านไปคลิป
มีป่ะทีนทีหมดยัง
อยู่ที่พี่กระเป๋า
บอสบอส บอส
อะไรพี่
นี่มายิงระเบิดมันนี่บอส เห็นระเบิดหม้อมันไหม อยู่ข้างบนอ่ะ อาจจะแตกนะเห็นไหม ระวังเราจะตายด้วยนะ
โอ้ อ่ะพี่อะ
มาแอบมาพลิกยิงหน่อยพลิกยิงพลิกยิง
ผมเติมกระสุนนะผมเติมกระสุนนะบาเลตกระสุนหมดแต่แต่แต่ชัวร์เตียงพังแล้วสองสองคน
พี่อะ ไป
ให้พี่จุดเหรอ
ไม่ไม่ไม่พี่พี่ออกเลยพี่ออกเลยเดี๋ยวผมยิงยิง
ทำอะไร
เอาเลย
เองระเบิดอะ
ยิงยิง
อ่ะตาออกก่อนตาออกก่อน
ต้าต้าออกต้าออกก่อนเบียวก่อน
อุ้ยผมร่วงว่ะ
โอเคโอเคโอเค เอาด่วนด่วนด่วนผมจะได้วางระเบิด
เอาเลยเอาเลย
แป๊บแป๊บแป๊บ
จะระเบิดไหม เอารอ
เร็ว
มันไม่แรง เออ
ดังดีจังวะ
ระเบิดทางขึ้นประตูอะ หาทางขึ้นอะ
อืมมันเป็นระเบิดโม่อะ
ขึ้นทำไมระเบิดออกให้หมด
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ของตกลงมาพี่ให้ของตกลงมาเนี่ยตอนเนี้ยเรา เอ่อผมว่าเตียงมันพังหมดแล้วฮะ ผมพังเตียงไปสองผมพังเตียงไปหนึ่ง
หลบ
จุดแล้ว
จุด
นะจะจุด ที
บอกเลยตา
สอง
เอ็นที
หลบเด้อหลบเด้อเขาจะจุดทีทีหลบเด้อ
หลบนะ
เอ๊ะทำไมมีหีบฝังอะ
ฮะพี่
มีเหรอ
หีบฝังอะขุดนะ
มีเหรอพูดดิพี่ ครับเลยครับเลย
งั้นผมไปเตรียมของไข่เลยนะ
ขาย
ของใครเอาของใครมา
ของขาย จี เอ็น
เอ้ยแต่มันจะเข้ามาปะล่ะเองคิดว่ามันจะเข้ามาปะล่ะต้องมีคนเฝ้าของคนหนึ่งอะรถอยู่ฝั่งขวา
อ่ะ งั้น
เอ่อรถอยู่ฝั่งขวาเอาของเอาของรถมาแล้วใช่ไหมรถเออรถ
รถอยู่ฝั่งขวา
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมครบ ครบไปก่อน
จุดเอาขุดขุดเอากล่องฝังก่อน
หลบนะหลบนะ
หลบแล้วหลบแล้วหลบแล้วเอาเอาหลบแล้วหลบแล้วเอาเอาก่อนเอาก่อน
ที่จะวางทีทีจะจุด จุดแล้วนะจุดแล้วนะ
จุดเลยจุดเลยจุดเลย
หลบนะหลบนะ
โดนงานไว้ <chuckles>
หาทางขึ้น มีมีทางขึ้นไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะนี่ไงทางขึ้นผมเห็นบันไดเนี่ยบันได อุ้ย ใครยิงครับใครยิง
มันนะดิ
มันยิงมันยิง
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตายตายตาย
ทุบเตียงอ่ะหาทางขึ้นไปทุบเตียงอ่ะ
อีกเตียงหนึ่งอีกเตียงหนึ่ง ไม่ต้องขึ้นระเบิดมีอีกไหมทีทีเราอะใส่ให้หมด
หมี
พี่ระเบิดรอบขอบขอบอ่ะรอบตรงกลางอ่ะพี่พี่เห็นถ้าเกิดพี่เห็นเสาเนี่ยที่มันตั้งขึ้นอ่ะพี่ระเบิดชามแล้วลงมาเลยพี่
แต่กล่อง แต่กล่องมันจะลงมาข้างล่างใช่ไหม
ใช่มันจะตกลงมาหมดเลยพี่
ได้
โอเค
ระเบิดออกให้หมดเลย ไม่ต้องยึดละธงอะไม่มี
ระเบิด
เวลาแล้ว
หมดแล้วดิเอ็นทีเราอะชุดนี้ที่เอามาที่รถอะ
หมดแล้วเหรอ
หลบนะหลบนะ
สิบเจ็ดเซตนะ
บันไดการช่างตู้พังหมด วัดไปตู้ยเข้
เอ้ยมีตัวมีตัว
เออโดนยิงตูด
โทษโทษโทษ
อ่าเดี๋ยวหนึ่งฮะเดี๋ยวผมอ่าเดี๋ยวผมขับผมจะ
ไม่มี ที่จะระเบิดเข้าแล้ว
เนี่ย ที เอ็น ที ในกระเป๋าอีกหนึ่งอันเนี่ย อีก
ขึ้นไม่ได้เราระเบิดหมดแล้ว
นี่พี่ในในรถเนี่ยมีอีกนะ หนึ่งกระเป๋าสุดท้าย
เดี๋ยวนะ
เตรียมอยู่ข้างบนเหรอ
ใช่
โอ้โหอันนี้ระเบิดมือ เตียงมันอยู่บนเหรอ
เตียง เตียงมันเตียงอันนี้เนี่ยเตียงลอยอยู่เนี่ย
ไหนพี่ไหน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 เดี๋ยวผมเข้าไปเดี๋ยวผมเข้าไป
เนี่ย ไม่ไม่รอมันเกิดแล้วก็ยิงมัน
รอมันร่วงลงมาก็ได้
บาเลตที่ว่ายิงพังอ่ะ
พังฮะนัดเดียวเลย ถ้าเตียงไม้อ่ะ
ไม่พัง
ฮะเตียงไม้นะ ไม้แบบปกติทั่วไปหรือว่านี่เตียงขนนก
เตียงขาวเตียงขาว
เตียงสนามอ่ะเรียกว่าเตียงสนามเนี่ย
ดูศพมันดิเผื่อมีบัตรฟ้า
เออดูศพมัน
เนี่ยศพสามศพเนี่ย ปีนขึ้นได้นะเปลี่ยนตัว
อ่ะเดี๋ยวผมทำลายเตียงให้เลยนะ โอ้โหบั๊ก <laughs> ยิงทะลุออกหมดเลยอ่ะเตียงอ่ะพี่
เนี่ยเตียงมันเกิดตรงเนี้ย
เอ้ยผมขึ้นมาแล้ว
ตรงหน้าพี่
อ่ะ
ไปไปเอารถเข้าเราไม้ใกล้ไป
แต่รถมาเลยไป
ขวามือ
ทุบเตียงได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตา เตียงข้างหน้าพี่เตียงไม้เนี่ย
ไอ้รถรถมีรถไถอยู่ใช่ไหมรถอ่ะ
มีฮะ
ออกมาออกมา
ลองกดทุบดิ ได้ปะ
เดี๋ยวผมโค้งนอกบ้านให้
ไม่มีขวานนะพี่
ขวานเนาะอ่ะ
ในกระเป๋าพี่ จัดมาให้ละคนละกระเป๋าเลย
กำลังทำลายแล้วมี พังละ
เอ้ยนี่ต้องบอกแอดมาต้องบอกแอดฮะล็อกรหัสโอ้โหเดี๋ยวยี่สิบโล ดาวล็อกดาวล็อก ดาวล็อก
ไม่แตกเว้ย ขาดอีกหกลูกอะ
ลดน้ำหนักเท่าไหร่พี่ที่พี่ขายเนี่ย
ปืนอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขายให้พี่ใจเย็น
ทางทางนู้นทางนู้นก็ได้พี่กรณ์
เออ ได้แล้วปืนอะ
ระเบิดแม่งหมดหรือปะ
สรุปไข่ไม่ได้ใช่ไหม
น่าสนเหมือนกันนะพี่ตา
เดี๋ยวมอไซค์พี่กรณ์อยู่อ่ะ
อยู่ครับตรงหินนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเดี๋ยวต้องเอากลับอะฝั่ง ผมจะถอยออกเฮ้ย
โอ้โหมาย่องไม้สัตว์ ตายสอง
ต้องมีอะไรสำคัญ
โอ้โหย่องมา
ต้องมีอะไรสำคัญแหละผมว่าอยู่ในบ้านมันเนี่ย
ของไง ไขประตูดิไข
มันย่องมา
เข้ามาทางไหนวะ
ประตูดิ เอารถเข้าได้ปะรถเข้าไม่ได้ต้องถอยอย่างเดียว
ผมมาแป๊บนึง
สองคนนั้น
กด
เลกับ เลกับไอเออต้ากับมันเนี่ย ต้ากับเวฟน้องเวฟทำอะไรครับ
ไขครับกำลังเอาทอยของจากบ้านมันครับ
ไข่ล็อกอยู่พี่
อ๋อ พี่วิ่งวิ่งอ้อมแล้วก็ได้วิ่งรอบดูก็ได้
เดี๋ยวผมยกมาให้รอแป๊บ
มันวิ่งเข้ามาเมื่อกี้พี่ยิงมันตาย
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังกลับแล้วอย่ายิงกันได้ไหม
มาอีกแล้วมาอีกแล้ววิ่งมาอีกแล้ว อ๋อเบียร์
ผมมาแล้ว
รู้แล้ว
เอามันมาแล้วมาแล้วไอ้มินมาแล้วไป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 
ไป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 กลับพี่กลับเลยกลับเลย
กล่องนี้เอาไหมข้างๆเนี่ย
ออกมาออกมา
เอาเอาเอา
ร้อยกว่าโลอยู่นะ
ดึงเข้ามาเข้าไปไข
บอยเฮงเนี่ย ได้อยู่
ของขายไม่ต้องเอาอะ
รอดไปนะมึงอะเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าไอ้พรุ่งนี้อะ
เอา